ตอนที่56อุทยานดอกไม้จื้อหวิงกงรอให้เสื้ชิงแย่พันแผลเสร็จก็ไปได้แล้วถ้าจะการร้อยบุกผานี่เหนื่อยชะมัดเอ๊ะฮะนึกไม่ถึงว่าเมื่อครูนี้เจ้าจะกลับคำข้าช่วยปลูทางให้เจ้าอย่างดี แต่เจ้ากรบไม่สำนึกปล่อยข้านะตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาข้าแต่ต้องพระสนมจื้อไม่ได้หรอกมิฉะนั้นจนอองอีไม่ให้ข้าได้ตั้งหลักแน่หืเจ้าแต่ต้องนางไม่ได้แต่ข้าทำได้กระให้อำนาจเจ้าตัดสินใจเอง เด็กในคันของพระชนมจืออาจจะเก็บไว้ไม่ได้แล้วหากว่าข้าจะกำลังในเวลานี้เรื่องนี้ก็ต้องมักตัวข้าไม่ว่าจะเป็นจนอ,องอี้หรือทางด้านฮ่องเต้ข้าไม่มีทางรอดแน่สถานการณ์เช่นนี้ข้าทำได้แค่รักษาตัวรอดเจ้ารู้ได้เช่นไรว่าเด็กในคันของพระชนมจือมีปัญหา าเห็นยาเาส้งชิงหวงในกลงยาของหมอหลวงลิงถ้าหากไม่ใช่เพราะพระสนมจื้อต้องการเขาจะพกพามาด้วยทำไมว่าต่อไปดูจากรูปร่างและการเคลื่อนไหวของนางในวันนี้ข้าเดาว่าเด็กในคันของนางคงไม่ไหวนานแล้วหมอหลวงลิงช่วยนางแส้แซงมาตลอดก็เพื่อหาโอกาสให้นาง แทนโดยอุบัติเหตุข้าหนีรอดจากเงื้อมมือของนันกำนันมาได้ก็ทำให้แผนการของนันไม่สำเร็จผลแล้วฟองดูก็มีเหตุผลอยู่มากแต่โอกาสดีเช่นวันนี้เจ้ากลับทำให้เสียของไปได้ผลทันที่จนองอี้จะส่งสมาชิกผู้หญิงเข้าวางังถูกปิดกั้นไปหมดแล้วปัดนี้พวกเขาต้องใช้ความคิดมากขึ้นนอกเสียจากว่าฮงแต่ จะมีพระประสงค์ด้วยพระองค์เองอีกทั้งไม่ต้องพูดถึงที่พระสนมเจ้อไม่ได้บังรู้เป้าหมายถามยังสูญเสียอำนาจในการเป็นผู้ช่วยของวางหลังนางอากไม่อาจนิ่งเฉยอยู่ได้นานอย่างแน่นอนเอ๊ะนี่คือจะจับมือขึ้นดีกับอย่าง,างนั้นเหรอ ได้เช่นนั้นข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกสักครั้งอย่าทำให้ข้าต้องผิดหวังอีกละคุณนูซาเป็นคนฉลาดหลักแหล่ข้าจะไม่อ้อมค้อมเลยนะข้าตั้งใจมารอเจ้าที่นี่เพียงเพื่อฟังคำตอบเดียวก่อนนั้นในส่วนรา้างเหตุใดเจ้าถึงช่วยข้า ฮองเฮาสังเกตเห็นจริงๆด้วยว่าฉันตั้งใจทิ้งหยกรูปตะขอที่หม่อมฉันช่วยฮองเฮาคมจริงก็เป็นการช่วยตนเองด้วยเช่นกันฮองเฮาทรงเฉลียวฉลาดและเฉีบแหลมต้องทรงมองเห็นหรือมองออกว่าพระสนมจื้อไม่ได้มุ่งไปยังพระองค์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นหากว่าเรื่องโสอย่างที่นางปรารถนานณะนะเวลานี้ หม่อมฉันคงไม่มีลมหายใจมาสัมทนากับพระองค์แล้วในเมื่อหม่อมฉันยังมีชีวิตอยู่ก็ไม่ปล่อยให้นางทำสำเร็จแน่เพคะฮึแต่ถึงอย่างไรหม่อมฉันก็เป็นคนของจนองค์อี้เพื่อปกป้องตัวเองหม่อมฉันก็เพียงทำได้แค่เก็บความจริงเอาไว้คงเฮาทรงอภัยด้วยเถิดเพคะ ดึกแล้วก็ไม่ดึงเวลาให้คุณหนูสามต้องกลับจนล่าช้าแล้วล่ะหม่อมฉันทนลลาเพคะเด็กที่ท่าทางไรเดียงสาคนนี้กลับมีชีวิตจิตใจที่ลึกล้ำย่างคาดไม่ถึง เดิมทีคิดจะยืมมีดคมกรีดอย่างนางฆ่าคนแต่น่าเสียดายที่มันคมเกินกว่าจะควบคุมได้